อ่ะทีนี้เราเลี้ยวเข้าไปเรื่องเรื่องการเมืองบางๆนะครับไอ้กรณีแจ้งเกิดพรรคการเมืองใหม่สองพรรคเนี่ย ไทยสร้างไทยกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยพี่ทวีอ่านสัญญาณนี้ยังไง
คือ ไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ใช่ไหมครับ
สุดารัตน์ ครับ เออ
ผม ผม จับ หลักที่ว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรมาวิเคราะห์
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
คือใครก็บอกว่าคุณหญิงสุดารัตน์และกลุ่มนี้จะออกจากพรรคเพื่อไทยเพราะว่าขัดแย้งคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้เพราะคุณนะฮะอาจจะเป็นไปได้แต่ ผมว่าเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยผมว่านักการเมืองเขาไม่ได้คิดอะไรแบบคนดูเนี่ยกองเชียร์แล้วไปแบ่งเขาเองว่าเขาขัดแย้งอ่ะ
อื ม <laughs> ครับ
แต่ถ้าประโยชน์มาเมื่อไหร่เขาก็รวมตัวกันได้
อ่าอ่า
นะฮะอันนี้มันเป็นสัจธรรมทางการเมือง
ครับ ครับ
มันเป็นวัฒนธรรมทางการของนักการเมือง
อ่าฮะ
นะงั้นเป็นไปได้ไหมคุณทักษิณเป็นนักการตลาด
ครับ เออ ครับ
คุณทักษิณชอบสร้างแบรนด์ fighter ในแง่ถ้าเป็นสินค้า
อืม อืม
ออกแบรนด์สองแบรนด์มาเอาแบรนด์นี้ชนกับแบรนด์นี้
ครับ อ่า
ไม่ใช่เฉพาะตอนเพื่อไทยนะสมัยไทยรักไทยก็ทำ
ครับ เออ
นะฮะสังเกตไหมครับมีพรรคบางพรรคเนี่ย
อืม
ประกาศตัวจะลงแล้วนะฮะในบางพื้นที่อ่า
ครับ อ่า
ปรากฏว่าผู้สมัครไม่ลงทั้งทีม
ครับ
แล้วในที่สุดหัวหน้าพรรคนั้นก็มาอยู่กับไทยรักไทยก็มี
อืม ครับอ๋อ
นะฮะซึ่งอันนี้ผมคิดว่า นักการตลาดอะนักธุรกิจอะนักการตลาด
ครับอืมอ่า
ก็อาจจะเป็นได้ทั้งว่าโอเค เป็นอะไรทางการเมืองสำหรับเวลาฉุกเฉิน
อืม ครับอืม
ครับพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
ครับอืม
หาจับมือเพื่อไทยภูมิใจไทยหรือประชาธิปัตย์ไม่ได้ไม่ลงตัวพรรคนี้ก็อาจจะเป็นอะไรได้
ครับ อ่า
แต่ในทางเดียวกันก็อาจจะเป็น brand fighter ของพรรคเพื่อไทย
อ่า
เหมือนกรณีของไทยรักษาชาติแต่ไทยรักษาชาติ
ครับ ใช่
อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคบางอย่าง
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อาจจะวิเคราะห์แล้วว่า
อืม
มัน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 ค่อนข้างชัดเจนมากคือระหว่าง
ครับ
สองกลุ่มคือเพื่อไทยกับไทยรักษาชาติ
อืม ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า
อืมฮึ
มันเป็นได้ทั้งทั้งเป็นพรรคแนวร่วม
อืม ครับ
นะฮะอ้าวด้านหนึ่งก็ให้ทาง
เออ
คุณหมอสองหมอกับคุณภูมิธรรม
อืมฮึ ครับ อืม
เดินไปนะ
ครับเออ
อาจจะมีการลิ้นล้อรีร้อนใหม่นะ
ครับ
คิดเคลื่อนไทยอาจจะมี
อืม
หัวหน้าพรรคเป็นคนใหม่หนุ่มๆนะเพื่อมาประกบกับพิธาก้าวไกล
ครับ อืม ครับอืม
นะฮะพรรคนี้อาจจะดูเป็นพรรคที่แบบ
อะฮะ
ทันสมัยแต่ในขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งไทยสร้างไทย
ครับ อืม
เป็นพรรคมีประสบการณ์
ครับ อา
เราอาจจะเห็นสองพรรคนี้จับมือกันก็ได้
ครับ อ๋อครับ
นะผมคิดว่าอย่างนั้น
อะฮะ
ผมผมเชื่ออย่างนั้นด้วยซ้ำไปว่า
ครับ
นะสุบทเรียนจากไทยรักษาชาติ
อืม และประกอบ
มาเป็นไทยสร้างไทย
ประกอบกับจังหวะเนี้ย เราจะเห็นคุณทักษิณออกมาเคลื่อนไหวถี่มาก
ใช่
ใน ในโลกของ เอ่อ Clubhouse เนี่ย คุณทักษิณมา
คุณศักดิ์ชัยครับ
แทบจะเป็นขาประจำแล้วอะ
เขาทำการเมืองกันมาสามสิบปีแล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผมว่ามาแตกหักด้วยเรื่องบางเรื่องเล็กๆน้อยๆผมว่า
อือฮึ
ไม่น่าจะเป็นไปได้ในความรู้สึกผมนะ
ครับ ครับ
หรืออาจจะไม่พอใจก็เรื่องส่วนตัวแต่ว่าโอเคเนี่ยคือการประนีประนอมทางการเมืองแต่ยังไงแล้วแต่ก็อยู่ในโซนของ
อืม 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 ครับ
โซนของพรรค ของเขาอะนะ
อา ครับ
นะฮะ
อืม
ส่วนของลุงส่วนพรรคใหม่เนี่ยผมอ่านเกมไม่ออกนะว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
คือหนึ่งตอนนี้เป็นรัฐบาลอยู่แล้วมีความได้เปรียบอยู่แล้วแต่ก็
อือฮึ
พรรคพลังประชารัฐก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
อือฮึ
มันมีความแข็งแกร่งภายใต้ความขัดแย้งอ่ะ
อือฮึ ครับ
ดูอ่า
ใช่
ถ้านายก
มันเหมือนกับว่า ด ดูยอดภูเขาน้ำแข็งเนี่ยมันดูเหมือนดูเหมือน
อ่า
เอ่อ ไม่มีปัญหา แต่ใต้ภูเขาน้ำแข็งเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่ากี่ก๊กต่อกี่ก๊ก
อ่าแล้วก็เล่นกันแรงๆนะฮะแล้วก็ออกมาขัดหูขัดตาประชาชนเยอะ
ครับ อะฮะ ครับ อืม
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเพราะว่า สามปอเนี่ยเบื่อหน่ายและตั้งพรรคใหม่
ครับ อะฮะ ครับ
ก็อาจเป็นไปได้แต่ผมว่าการตั้งพรรคใหม่มันก็เหมือนกับสร้างธุรกิจใหม่อ่ะ
อืม
มันเริ่มนับหนึ่งใหม่มันเหนื่อยนะ
ครับ อะฮะ
นะฮะ ในขณะเดียวกันผมคิดว่าอาจจะคล้ายๆกันอ่ะคือเมื่อเพื่อไทยสร้าง
เออ
ไทยสร้างไทยกับเพื่อไทย
อือฮึ
อันนี้อาจจะเป็นแนวร่วมเพื่อจะหาจุดบางอย่างนะฮะ
อืม
กลุ่มคนบางกลุ่ม
ครับ
หรืออาจจะไปชนกับพรรคบางพรรคในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
นะฮะพรรคอย่าลืมนะครับว่า พลังประชารัฐเนี่ยนะ
ครับ
ขาดการเชื่อมโยงกับมหาดไทย
อืม
ในการเลือกตั้งครั้งหน้ามันก็มี มันก็ ก็เหนื่อยอยู่พอสมควร
ครับ
อาจจะคิดสร้างพรรคขึ้นมาที่เชื่อมโยงกับมหาดไทยให้ได้
อือฮึ อืม
ที่มีข่าวว่าจะเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยมาเป็นผู้นำพรรค
ครับ อา
ซึ่งบุคลิกของปลัดคุณฉัตรชัยต้องยอมรับว่า เป็นคนเก่งนะเก่งมาก
อือฮึ ครับ
เป็นคนสุภาพอ่อนน้อมเป็นคนต่างๆถ้าเป็นเลขาพรรคเนี่ยผมไม่แปลกใจ
อืมอืม ครับเป็นมือประสาน อือฮึ
แล้วบารมีที่อยู่เป็นปลัดกระทรวงมานานกับผู้ว่ากับนายอำเภอกับอะไรต่างๆไอ้ตรงนี้อาจจะมาช่วยอุดช่องว่าง
ครับ อือฮึ ครับ อืม
ของทางการเมืองได้เพราะว่ายังไงแล้วแต่ มหาดไทยก็มีความสำคัญนะในโครงข่าย
ครับ
นะเพราะว่ามหาดไทยดูแล
อืม
ท้องถิ่น ดูแลข้าราชการ
ก็เหมือนกับว่า เอ่อ จะว่าไปแล้วเนี่ย เอ่อ ไทยสร้างไทยก็เสมือนหนึ่งเป็น เป็นพรรคพี่พรรคน้องของเพื่อไทย หรือเป็นอะไหล่
ครับ
หรือเป็น เอ่อ ทาง เอ่อ เผื่อเหลือเผื่อขาด ถ้าเกิดอุบัติเหตุกับเพื่อไทย
ครับ
ทำนองเดียวกัน เอ่อรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไหล่สำหรับพลังประชารัฐ
ใช่
ทำนองเดียวกันไหม
ใช่ครับเป็นไปได้
อ่าฮะ ครับ
หรือไม่รู้จะมีประเด็นอะไรถูกยุบพรรคด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
แล้ว ก็ก็ก็มีประเด็นอยู่เหมือนกันนะฮะที่ที่ที่เป็นเป็นเรื่องเป็นราวคาอยู่กับกกต
ฮะ ครับ
นะฮะ
ฮะ
แล้วกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเราจะสังเกตร่องรอยก่อนหน้านี้เอ่อตอนที่ประกาศตัวพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
เราสังเกตเห็นว่าหลังจากที่แจ้งเกิดพรรคพลังประชารัฐไม่นานเนี่ยก็มีการเลือกตั้ง ตอนนี้
อืม
ผมก็มีลางสังหรณ์นะอันนี้เป็นลางสังหรณ์
อืม ครับ
ว่ามันคงจะมีการเลือกตั้งในเร็วๆนี้นะครับ
อืม
เอ่อเพราะว่าพยายามบิ้วบิ้วชื่อรวมไทยสร้างชาติมันเหมือนกับก่อนหน้านี้ก็บิ้วเรื่องของโครงการประชารัฐเยอะแยะไปหมดไงตอนนี้ก็บิ้วเรื่องรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติโดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยแหละเป็นเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์หลักเลยท่านเวลาท่านพูดอะไรท่านก็จะเน้นประโยคนี้รวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติ
อืม อืมอืมอืม
เหมือนกับเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในเบื้องต้นก่อนให้คนเนี่ยซึมซับกับชื่อนี้เพื่อเพื่อว่าเวลาที่มีการเลือกตั้งจริงมีการ ส่งลงสมัครรับเลือกตั้งในในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติคนก็จะรู้สึกคุ้นชิน ทำนองเดียวกับพลังประชารัฐ
นั่นแสดงว่า รัฐบาลประเมินแล้วว่าไอ้นโยบาย
ครับ
นะไอ้เรารักกันอะไรต่างที่ประชานิยมทั้งหลายเนี่ยได้ผล
ครับ
นะคนละครึ่งต่างๆนะฮะ
ไม่ได้ผล ไม่ได้ผล
หมายถึงว่าได้ผลในแง่ของใจชาวบ้าน
อ๋อครับครับ
นะฮะ
อ่าฮะ
ว่าได้ผลเนี่ยเอออย่างคนละครึ่งอย่าลืมนะโอ้
ครับอืม
ใจเขาอาจจะประเมิน ถ้าเรามองในเชิงแบบว่าการบริหารจัดการเขาอาจจะมีโพลก็ได้
อืม ครับใช่
ก็เขียนมานะฮะแล้วถ้าเลือกตั้งครั้งนี้ก็อาจจะชนะประชาธิปัตย์ชนะพรรคอื่นๆอาจจะเป็นพรรคใหญ่พรรคเดียวอาจจะมีพรรคที่เขาต่อรองได้มาอยู่
ใช่ อ่า ครับ อ่าฮะ อืม ครับ
ต่างๆนะ
อืม
ก็เป็นไปได้
อ่าฮะ ครับ
หรือในขณะเดียวกันเนี่ยนะ พรรคนั้นก็อาจจะมีพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีหลายกวนแล้วแต่ละกวนก็
อืม
เตรียมชิ่งหนีไปอยู่พรรคอื่นตั้งพรรคใหม่อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ตอนนี้มันมีสัญญาณอะไร
นะฮะก็ก็เป็นไปได้
สัญญาณประหลาดประหลาดเกิดขึ้นนะ
ครับ
ถ้าถ้าพี่ทวีผมเชื่อว่าพี่ทวีก็คงจะจับสัญญาณได้อ่าอย่างในช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีการเคาะเอ่อ ลดบทบาทของเอ่อกลุ่มที่ที่มีปัญหากับพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ใช่ไหมฮะกับอีกสัญญาณหนึ่งก็คืออยู่ๆไม่มีปี่มีขลุ่ยอะไรเนี่ยเลขาพรรคพลังประชารัฐออกมาบอกว่า เอ่อยังไม่มีประเด็นอะไรที่จะมีการเปลี่ยนตัวเลขาพรรคอ้าวแล้วอยู่ๆยังไงเนี่ย
อืม
เราเรารับรู้กันใช่ไหมครับสำหรับคอการเมืองผมเชื่อว่า
อืม
พอจะรู้อยู่อยู่ว่าคุณอนุชานาคาสายเนี่ย เป็นคน เอ่อเป็นมือไม้ของใครไม่ใช่ไม่ใช่สายตรงบิ๊กป้อมแน่แต่มีความสนิทแนบแน่นอยู่กับกลุ่มสามมิตร
ครับ อ่า
ของคุณศักดิ์เทพสุทิน
อ่าใช่ อ่า
เออแล้วอยู่ๆเอ่อคุณแฮงค์ออกมาพูดอย่างเงี้ยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้ววันนี้เป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐออกมาพูดอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับกำลังส่งสัญญาณให้ชาวบ้านเนี่ยได้รู้เป็นในๆอะไรสักอย่างหนึ่งว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นใน
มันมัน
ในทางการเมือง
มันไปโยงกับการตั้งรัฐมนตรีใหม่ไหมครับรองเลขาพรรคได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวง ดี เอส กระทรวงดิจิทัล
ครับ เออ
ซึ่งมันดูมีราคากว่าไง
ครับอ่า
เลขาพรรคเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแสดงว่า
ครับ
ฝ่ายนี้พลังในการต่อรองเนี่ย
อืม
นะฮะแทนที่จะมุฟไปอยู่กระทรวงศึกษานะเลขาพรรคนะฮะ
ใช่ ครับ ครับอืม
คุณตรีนุชอาจจะมาอยู่ประจำสำนักนายกก็ซึ่งก็ไม่ดูก็ดูไม่ขี้เหร่อะไรเงี้ยนะ
อืมประจำสำนักนายก เออ ครับครับ
นี่พอรองเลขาพรรคมาอยู่กระทรวงใหญ่เนี่ยนะกระทรวงมีความสำคัญ
เออ แต่เลขาพรรคยังเป็นแค่รัฐมนตรีประจำสำนักนายก
เป็นหน้าเป็นตาเนี่ยนะฮะ มันเป็นแม่เหล็กนะ
อืม
หมายถึงสสหลายคนอาจจะเริ่มเข้าไปหา
ครับ
รัฐมนตรีกระทรวงคนใหม่แล้วอะไรเงี้ยนะฮะผมว่า
อ่า ครับ ครับ
ทางการเมืองที
อ่า
มันมีอะไรที่ซับซ้อนอยู่พอสมควร
ครับ
อ่าครับผม
แล้วเราผมคิดว่าสิ่งที่จะช่วยตอบ ตอกย้ำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นไปอีกเนี่ยก็ดูผลการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้อีกเหมือนกัน
ครับ
ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันก็ต่อจิ๊กซอว์แล้วก็จะเห็นภาพการเมืองค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
จะพรรคใหม่พรรคเก่าอะไรยังไงก็ไม่ได้เป็นความหวังเพราะเป็นคนเก่าๆนะครับเป็นเหล้าเก่าในไหใหม่
<laughs> ครับ <laughs> พี่ทวีไม่มีความหวังเลย
นะครับ เออผมไม่มีความหวังนะ
ครับ
ผมไม่เห็นแบบเอาผมยอมรับนะอย่างอนาคตใหม่นะฮะ
เออ ครับ เออ
มันมีความใหม่จริงคือคนใหม่ล้วนๆ
ครับ อืม
อย่างนี้นะฮะจะเก่งไม่เก่งมีประสบการณ์หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งแต่เป็นคนใหม่
ครับ อ่า
แต่พรรคที่ตั้งกันมาตอนนี้พรรครุ่นเก่าๆเนี่ยคือสลับไปสลับมานะฮะ
อืม ครับ
ก็หน้าเก่าๆอ่าซึ่งซึ่งก็ไม่ได้เป็นความหวังผมอยากจะเห็นพรรค
อืม
ใหม่ๆคนใหม่ๆหรืออย่างน้อยอยู่ในการเมืองตอนนี้นะฮะแต่ว่าเป็นคนหนุ่มคนสาวมาอยู่พรรคใหม่ๆไม่ใช่
ครับ อืม อืม ครับ
คนหนุ่มคนสาวหลายคนไปอยู่พรรคเก่าแล้ว
อืม
ถูกกลืนนะน่าเสียดาย
ครับ
นะด็อกเตอร์หนุ่มๆทั้งหลายนะฮะด้วยความอยากเป็นนักการเมืองอยากเป็นสสอยากเป็นอะไรต่างไปอยู่พรรคใหญ่ๆในที่สุดก็ถูกคนรุ่นเก่ากลืน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะอยากจะเห็นพรรคคนใหม่ๆที่มีความรู้มาแข่งกับพรรคก้าวไกลมาแข่งกับพรรคอะไรต่างๆเนี้ยผมว่ามันจะสนุกและเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่า
ใช่ อืม ครับ อ่า ครับ
นะผมว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยอาจจะต้อง
อืม
น่าจะกำหนดนะว่า
อือฮึ
นายกสองสมัยพอไหมลงไปเลยไม่ต้องมาเป็นหัวหน้าพรรคไม่เป็นอะไรต่างนะ
อืม ครับ
เมื่อจะได้สร้างคนใหม่สสสักสี่สมัยไหมสามสมัยไหม
อือฮึ อือฮึครับ
ให้คนใหม่เขาเล่น
อะฮะ
นะถ้าอย่างนั้นโอ้โหอยู่กันสิบหกสมัยสิบสองสมัยนี่
<laughs> ทำสถิติไง
ครับพอแก่แล้วเรี่ยวแรงมันก็ไม่มีแล้วอ่ะ
ครับเออ
นะไอ้ความคิดความอ่านอยากจะพัฒนาไม่มีนอกจาก
อือฮึ
ได้ไปตัดริบบิ้นเป็นเกียรติแค่นั้นเอง
อืมครับ
นะครับผม
อ่าเอาวันนี้เราก็ว่ากันอ่า ตามนี้นะครับพี่ทวีจะเติมอะไรอีกไหมครับคุณสุปันไม่อยู่นี่
คงคงไม่หรอกครับไม่มีของขายครับ
ครับ
<laughs> สุปันไม่อยู่ไม่มีของขายครับ
แหมเราแอบแอบเด็บอีกนะ
<laughs> สุปันไม่ฝากไว้จะฝากไว้จะช่วยขายให้พรุ่งนี้
<laughs> ครับผม
ครับผม